ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ มาแล้วพายุฤดูร้อนแรงทุกภาค วันนี้ สามสิบหก จังหวัด รับฝน พยากรณ์อากาศ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน ซึ่งนะครับในคืนนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สามสิบหก จังหวัด บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ด้วยฝนในวันนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ และภาคกลาง ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศร้อนทั่วไป และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุม จากอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง อีสาน กลาง ตะวันออก จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังอ่อน ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองยังคงมีนะคะบางพื้นที่ ส่วน ยี่สิบแปด เมษายน ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับ จนถึง ห้า พฤษภาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะเพิ่มมากขึ้น ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน โดย ยี่สิบเก้า เมษายน ฝนฟ้าคะนองจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สามสิบ เมษายน กลุ่มฝนในช่วงเช้าจะเน้นบริเวณภาคอีสาน ส่วนในช่วงบ่ายจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้ รวมถึงภาคอีสาน หนึ่ง พฤษภาคม กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึง สอง พฤษภาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สาม พฤษภาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนภาคอีสานฝนลดลงในวันที่ สาม สี่ พฤษภาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ห้า พฤษภาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนอีสานทางตอนบนฝนลดลง ซึ่งนะครับในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้นะครับจะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าประเทศไต้หวันต่อไป ซึ่งไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในด้านของความแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูก บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ในช่วงวันที่ ห้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับ จากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้จับตาในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกนี้นะครับ รวมถึงติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ